สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาพบกับคุณครูฟิล์มแล้วก็
คุณครูนุ่มนิ่มค่ะ
ค่ะ วันนี้เราเรียนหน่วยอะไรกันคะ
เรียนหน่วยสมาชิกในครอบครัวค่ะ
ค่ะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้
เราเรียนหน่วย
เราเรียนหน่วย
สมาชิกในครอบครัว
สมาชิกในครอบครัว
เรื่อง
เรื่อง
กิจกรรมในบ้าน
กิจกรรมในบ้าน
และกิจกรรมนอกบ้าน
และกิจกรรมนอกบ้าน
ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเดี๋ยวเรามาร้องเพลง และทำท่าทางประกอบพร้อมกันนะคะเด็กๆ เพลงมีชื่อว่า บ้านของฉัน
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
แต่ผมแต่ไหล่แต่ผมแต่ไหล่แล้วก็ปรบปรบปรบแต่ผมแต่ไหล่แต่ผมแต่ไหล่แล้วเอามือกอดอก วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง กิจกรรมในบ้านแล้วก็กิจกรรมนอกบ้านนะคะ เด็กๆมาดูกันว่ากิจกรรมในบ้านมีอะไรกันบ้างนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนี่ก็คือการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ เด็กๆเคยรับประทานอาหารร่วมกับครอบครัวไหมคะ
เคยค่ะ รับประทานทุกวันเลยค่ะ
โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นกิจกรรมทำอาหารร่วมกับครอบครัวค่ะ อันนี้คือกิจกรรมอะไรคะ
ร้องเพลงร่วมกันค่ะ
นี่ก็คือกิจกรรมร้องเพลงร่วมกันนะคะ เป็นกิจกรรมในบ้านนะคะ แล้วนี่ล่ะคะ
เล่นเกมค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือเล่นเกม เล่นเกมในบ้านอาจจะเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ อ่ะเราไปดูกิจกรรมนอกบ้านกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
นี่ค่ะกิจกรรมนอกบ้านนะคะ รูปภาพนี้เขาทำอะไรอยู่คะเด็กๆ
อ่าเขากำลังให้อาหารสัตว์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปเขากำลังทำอะไรคะ
อันนี้เขากำลังเล่นทรายค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การเล่นทรายนะคะ ก็เป็นกิจกรรมนอกบ้านนะคะ
อันนี้เขากำลังเล่นบอลกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การเล่นกีฬาหรือว่าการออกกำลังกายนะคะ ก็จัดว่าเป็นกิจกรรมนอกบ้านค่ะเด็กๆ
ว้าว อันนี้เขารดน้ำต้นไม้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การทำสวน การปลูกผักสวนครัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนอกบ้านเช่นกันค่ะ
ว้าว ต่อไปเราจะไปดูต้นหอมที่เราปลูกไว้กันนะคะเด็กๆ การปลูกต้นหอมเป็นกิจกรรมนอกบ้านหรือในบ้านคะคุณครู
เป็นกิจกรรมนอกบ้านค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นหอมกันว่าโตถึงขนาดไหนแล้วสูงขึ้นหรือเปล่านะคะ มาดูกันว่าต้นหอมของเรา สูงมากขึ้นแค่ไหนกันนะคะ นี่นะคะต้นหอมที่คุณครูปลูกไว้ แล้วก็เด็กๆก็ปลูกไว้ด้วยเช่นกันนะคะ จะมีต้นหอม ที่ปลูกแบบในน้ำ แล้วก็ต้นหอมที่ปลูกในดินนะคะ เรามาดูกันนะคะ เราจะใช้อะไรในการวัดคะ
เราจะใช้เชือกค่ะ
เราจะใช้เชือกในการวัดต้นหอมนะคะ เราจะเริ่มวัดครูฟิล์มจะวัดต้นหอมที่ปลูกแบบน้ำนะคะ ส่วนคุณครูนุ่มนิ่มจะวัดต้นหอมที่
ปลูกในดินค่ะ
อ่า เด็กๆก็วัดต้นหอมของเด็กๆด้วยนะคะ ว่าระหว่างต้นหอมที่ปลูกแบบในดินกับแบบในน้ำต้นไหนที่มีความเจริญเติบโตสูงกว่ากันนะคะ เราจะใช้เชือกในการวัดนะคะเมื่อวัดได้ขนาดแล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเส้นไหนจะยาวกว่ากัน นี่ค่ะเด็กๆ นี่นะคะของคุณครู เส้นที่ปลูกในน้ำนะคะ จะยาวกว่าเส้นที่ปลูกแบบดินค่ะ แล้วของเด็กๆล่ะคะ เส้นไหนที่ยาวกว่ากันระหว่างเส้นที่ปลูกแบบในน้ำกับเส้นที่ปลูกแบบในดินค่ะ นี่นะคะ เมื่อวัดเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปทำกิจกรรม ประกอบอาหาร เมนูอะไรคะคุณครูนุ่มนิ่ม
วันนี้เราจะทำไข่พระอาทิตย์กันค่ะ
ว้าว เด็กๆรู้จักไข่พระอาทิตย์กันหรือเปล่าคะ เราไปดูพร้อมๆกันนะคะว่ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซุ้มอาหารไข่พระอาทิตย์กันนะคะเด็กๆ เอ๊ะวัสดุอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างนะ เรามาดูกันค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีไข่ไก่ค่ะเด็กๆ แล้วก็ข้าวสวยค่ะ มีต้นหอมของเราค่ะ ต้นหอมที่เราปลูกกันนะคะ มีซอสปรุงรสค่ะ ซอสมะเขือเทศ น้ำมัน แล้วก็ถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะตอกไข่ลงไปนะคะจำนวนทั้งหมด สองฟอง เมื่อตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วย ซอสปรุงรสนะคะ ให้เด็กๆเหยาะลงไปเลยค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ อ่า ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะตีไข่ให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราตีไข่เข้ากันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเทข้าวลงไปค่ะ
แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมซอยของเราลงไปนะคะ
ต้นหอมซอยก็คือต้นหอมที่เราปลูกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
I love you more than I can.
พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปตั้งกระทะกันค่ะ เราจะตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆใส่น้ำมันลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ คอยช่วยเหลือเด็กๆด้วยนะคะ แล้วเด็กๆก็ควรจะระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ พอกระทะของคุณครูเริ่มร้อนแล้วนะคะ คุณครูก็จะเทน้ำมันลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็รอให้น้ำมันเดือดสักครู่นะคะ เวลาน้ำมันร้อนนะคะ จะมีฟองอากาศขึ้นมาค่ะเด็กๆ กระทะของคุณครูก็ได้ที่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ของเราลงไปเลยค่ะ เราจะค่อยๆใส่นะคะเด็กๆ
เด็กๆจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของไข่นะคะ ไข่จะเริ่มฟูขึ้นมา รูปร่างของไข่ก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะ
นี่ก็คือไข่พระอาทิตย์ที่คุณครูทอดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เราก็เอามาตกแต่งหน้าตาให้สวยงามนะคะ ไข่พระอาทิตย์ของคุณครูเด็กๆลองชิมดูนะคะว่าอร่อยกันหรือเปล่า ไข่พระอาทิตย์เมนูนี้เป็นเมนูคิดค้นจากในหลวงรอเก้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำไข่พระอาทิตย์ เด็กๆลองชิมหรือยังคะ อร่อยกันไหมเอ่ย
อร่อยค่ะ
อ่า แล้วกิจกรรมที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะ การประกอบอาหารเป็นกิจกรรมในบ้านหรือว่านอกบ้านคะ
เป็นกิจกรรมในบ้านค่ะ
เด็กๆสามารถทำร่วมกับผู้ปกครองได้นะคะ เมนูง่ายๆ ทำได้ที่บ้านนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูนุ่มนิ่มกับคุณครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
So lean on me when